สวัสดีเพื่อนๆวันนี้เรามีเรื่องราวที่อาจทำให้คุณตกใจและพูดไม่ออกเรื่องของหญิงวัยกลางคนคนหนึ่งกับสุนัขแสนรักของเธอที่ดูเหมือนจะเป็นแค่ความผูกพันธรรมดาระหว่างคนกับสัตว์เลี้ยงแต่เบื้องหลังของความรักนั้นกลับซ่อนบางสิ่งที่ทั้งลึกลับและสะเทือนใจณหมู่บ้านเงียบสงบกลางหุบเขาเล็กๆมีบ้านไม้หลังหนึ่งที่ดูเก่าแต่สะอาดตาอาศัยอยู่โดยหญิงวัยกลางคนชื่อว่าป้าสมใจเธอเป็นหญิงโสดที่ใช้ชีวิตเงียบๆคนเดียวมาหลายปีไม่มีสามีไม่มีลูกมีเพียงสุนัขพันธุ์ไทยผสมตัวหนึ่งที่เธอเก็บมาเลี้ยงตอนยังเป็นลูกหมา เธอตั้งชื่อมันว่าใจดีเพราะในวันที่เธอเจอมันครั้งแรกมันสั่นเทาอยู่ใต้สะพานไม้เก่ามีแผลทั่วตัวแต่มันยังพยายามกระดิกหางให้เธอเหมือนจะบอกว่าหนูยังอยากมีชีวิตอยู่ ตั้งแต่นั้นมาใจดีก็กลายเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของป้าสมใจทั้งเพื่อนทั้งลูกและผู้เฝ้าบ้านเวลากินข้าวป้าสมใจจะแบ่งกับข้าวใส่ชามให้มันก่อนทุกครั้งเวลานอนใจดีก็จะขึ้นมานอนข้างเตียงเสียงกรนเบาๆของมันเป็นเหมือนดนตรีกล่อมใจในยามค่ำคืน แต่ไม่นานมานี้บางอย่างเริ่มเปลี่ยนไป ใจดีเริ่มเห่าบ่อยขึ้นในเวลากลางคืนมันมองไปยังมุมมืดของบ้านราวกับเห็นบางอย่างที่ป้าไม่เห็นมันครางในลำคอกัดฟันเบาๆและยืนจ้องอยู่เป็นนานหลายสิบนาทีจนบางครั้งป้าสมใจเองก็เริ่มรู้สึก ขนลุก คืนหนึ่งเวลาประมาณตี 2ฝนตกหนักเสียงฟ้าร้องดังกึกก้องป้าสมใจสะดุ้งตื่นเมื่อได้ยินเสียงใจดีเห่าอย่างบ้าคลั่งหน้าประตูบ้านเธอลุกขึ้นเปิดไฟวิ่งไปดูและพบว่าใจดีกำลังขุดดินตรงใต้ต้นมะม่วงเก่าอย่างเอาเป็นเอาตายดินสาดกระจายไปทั่ว ใจดีหยุดนะลูกเป็นอะไรลูกเธอตะโกน แต่มันไม่หยุด จนเธอต้องเข้าไปดึงปลอกคอไว้มันหันมามองเธอดวงตาของมันมีบางอย่างแปลกไปไม่ใช่ความกลัวแต่เป็นความเศร้าอย่างลึกซึ้งเหมือนจะบอกว่าแม่ครับหนูเจอบางอย่างแล้ว และทันใดนั้นใจดีก็หยุดหายใจ ไม่มีเสียงเห่าไม่มีเสียงหอบแค่ร่างของมันทรุดลงอย่างช้าๆบนดินเปียกฝน ป้าสมใจร้องไห้แทบขาดใจเธอโอบร่างของมันไว้แน่นไม่อยากเชื่อว่าสิ่งที่เธอรักที่สุดจากไปแล้วต่อหน้าต่อตา แต่ความเศร้ายังไม่ใช่จุดจบ รุ่งเช้าหลังจากฝนหยุดตกป้าสมใจตัดสินใจเดินไปดูจุดที่ใจดีขุดไว้ใต้ต้นมะม่วงมีรอยหลุมตื้นๆที่ขุดค้างอยู่เธอตัดสินใจใช้เสียมเล็กๆขุดต่อ เพียงไม่กี่นาทีต่อมา เธอก็พบกระดูกมนุษย์ หัวกะโหลกเล็กๆถูกฝังอยู่ใต้ต้นไม้ต้นนั้นพร้อมกับผ้าห่มเก่าๆที่ขึ้นราแล้ว ดวงตาของป้าสมใจเบิกโพลงมือไม้เย็นเฉียบหัวใจเต้นแรงราวกับจะระเบิดเธอถอยหลังออกมาช้าๆแล้วรีบโทรแจ้งตำรวจ เสียงสุนัขเห่าเสียงฝนตกและกลิ่นดินเปียก ทุกอย่างวนกลับมาในหัวของเธอเหมือนฉากหนังสยองขวัญที่เล่นซ้ำไม่จบ ตำรวจเข้ามาตรวจสอบและยืนยันว่ากระดูกที่พบเป็นของเด็กหญิงอายุประมาณ 7-8 ขวบที่หายตัวไปเมื่อ10 ปีก่อนและเคยมีข่าวครึกโครมทั่วทั้งจังหวัดแต่ไม่มีใครหาตัวพบ เมื่อถามว่าเด็กคนนั้นคือใคร ป้าสมใจเพียงแค่หลบตาน้ำตาไหลและพูดเบาๆว่า ฉันก็ไม่แน่ใจแต่ในความฝันเมื่อคืนใจดีมาเล่าให้ฉันฟังแล้วตำรวจมองหน้ากันอย่างงุนงงบางคนเริ่มคิดว่าป้าสมใจอาจจะเริ่มมีปัญหาทางจิตใจจากความเศร้าเสียใจที่สูญเสียสุนัขแต่มีนายตำรวจรุ่นเก่าคนหนึ่งที่ชื่อว่าสารวัตรบุญเลิศเขาไม่มองข้ามสิ่งที่ป้าสมใจพูดเขายืนนิ่งๆแล้วถามเสียงเรียบว่า ในฝันมันเล่ายังไงครับ ป้าสมใจกลืนน้ำลายอย่างยากลำบาก ดวงตาเธอยังคงแดงช้ำ แต่เธอก็พยายามรวบรวมความกล้าพูดด้วยเสียงสั่นๆว่า ใจดีบอกว่ามันเห็นผู้ชายคนหนึ่งลากร่างเด็กคนนั้นมาตอนกลางคืน ฝนก็ตกเหมือนเมื่อคืนนี้เลยเด็กคนนั้นร้องให้เรียกแม่ แต่มันเงียบไม่มีใครช่วย แล้วผู้ชายคนนั้นก็ขุดหลุมฝังทั้งเป็น คำพูดของป้าสมใจทำเอาทุกคนเงียบกริบลมเย็นๆพัดวูบเข้ามาแม้จะเป็นช่วงสายของวันแดดแรงทุกคนต่างสัมผัสได้ถึงความอึดอัดที่ไม่มีใครอธิบายได้ สารวัตรบุญเลิศยื่นมือไปลูบหัวใจดีเบาๆแล้วพูดว่าเจ๋งมากเจ้าหนู การสืบสวนเริ่มต้นขึ้นทันทีตำรวจขุดค้นบริเวณรอบๆเพิ่มเติมและพบหลักฐานมากกว่าที่คิดมีรอยเลือดที่ฝังอยู่ใต้ดินแม้เวลาจะผ่านมานานและมีเศษผ้าสีแดงที่ตรงกับเสื้อผ้าของเด็กหญิงที่เคยหายตัวไป และแล้วหนึ่งในหลักฐานสำคัญที่สุดก็ปรากฏขึ้นในกล่องเหล็กเก่าๆที่ฝังลึกใต้รากมะม่วงนั่นคือ ตุ๊กตาผ้าขาดวิ่นที่มีป้ายชื่อปักด้วยด้ายสีน้ำเงินว่าน้องแป้ง เมื่อชื่อแป้งถูกกล่าวออกมาป้าสมใจก็ทรุดลงนั่งกับพื้นทันที เธอร้องไห้จนตัวสั่นไม่ใช่เพราะกลัวแต่เพราะหัวใจเธอกลับไปยังวันที่เธอยังสาวยังมีความหวังวันที่เธอเคยเลี้ยงเด็กหญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งที่เธอรักเหมือนลูกแท้ หาหะ แต่วันหนึ่งเขามา เขาคืออดีตสามีเก่าของเธอชายที่เธอหนีมาเพราะเขาชอบใช้ความรุนแรงและในวันที่ฝนตกหนักเมื่อ10 ปีก่อนเขาปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งหน้าบ้านของเธอเมาโกรธและดุดัน เขาตะโกนว่าเด็กคนนั้นไม่ใช่ลูกของเขาเขาไม่ต้องการให้ใครจำได้ว่าเธอเคยมีลูกกับชายอื่นเขาแย่งเด็กไปจากอ้อมแขนของเธอและนั่นคือภาพสุดท้ายที่เธอเห็นแป้ง เธอเคยบอกตำรวจและในตอนนั้นแต่ไม่มีหลักฐานไม่มีใครเชื่อไม่มีใครเห็นและร่างของแป้งก็ไม่เคยถูกพบ จนกระทั่งใจดีขุดมันขึ้นมา ข่าวดังสะเทือนขวัญแพร่กระจายไปทั่วหมู่บ้านและสื่อท้องถิ่นชาวบ้านต่างพากันมาวางดอกไม้ไว้ที่ต้นมะม่วงจุดธูปและอธิษฐานให้วิญญาณน้อยๆของแป้งได้ไปสู่สุคติ ขณะที่ตำรวจตามล่าชายคนนั้นอย่างเร่งด่วนป้าสมใจเองก็เปลี่ยนไปเธอไม่ใช่หญิงเหงาๆคนเดิมอีกต่อไป ทุกเช้าเธอจะนั่งใต้ต้นมะม่วงพูดกับใจดีที่ตอนนี้กลายเป็นดวงดาวบนฟ้า ใจดีขอบใจนะลูกขอบใจที่ไม่ทิ้งแม่ขอบใจที่ช่วยน้องแป้ง เสียงลมหายใจเบาๆพัดผ่านใบไม้เหมือนมีใครมากระซิบตอบว่า ผมอยู่ตรงนี้ครับแม่ผมยังอยู่ตรงนี้ หลังจากเรื่องราวถูกเปิดเผยชื่อของใจดีกลายเป็นตำนานในหมู่บ้านเล็กๆแห่งนั้นเด็กๆเริ่มพูดถึงมันเหมือนเป็นฮีโร่สี่ขาผู้ใหญ่เริ่มเชื่อว่าสุนัขบางตัวอาจมีเซนส์พิเศษหรือไม่ก็เป็นเหมือนผู้เฝ้าดูที่ฟ้าส่งมาเพื่อเตือนและปกป้องมนุษย์ หลายวันผ่านไปป้าสมใจแทบไม่พูดกับใครมากนัก เธอใช้เวลาส่วนใหญ่ดูแลบริเวณหลุมใต้ต้นมะม่วงเธอทำเป็นสวนเล็กๆวางหินกลมๆเรียงกันรอบๆหลุมใส่ป้ายไม้เล็กๆเขียนว่า เพื่อใจดีและน้องแป้ง เธอเอาผ้าห่มผืนเก่าๆที่ใจดีเคยนอนมาพับวางไว้ตรงหน้าป้ายราวกับหวังว่ามันอาจกลับมานอนตรงนั้นอีกสักคืน และในคืนหนึ่งขณะที่เธอกำลังหลับเสียงฝนเริ่มตกอีกครั้งอย่างแผ่วเบาลมเย็นๆพัดเข้ามาทางหน้าต่างแล้วเธอก็ได้ยินเสียง กรุบกรุบ เสียงเท้าเล็กๆบนพื้นไม้เก่า เสียงที่เธอคุ้นเคยมาก ใจดี เธอลุกขึ้นจากเตียงช้าๆมือหนึ่งเปิดไฟฉายอีกมือเปิดประตูห้อง ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น แต่สิ่งที่เธอเห็นคือรอยเท้าเปียกน้ำฝนเป็นรอยเท้าสุนัขนำทางไปจนถึงประตูหลังบ้านแล้วหายไปตรงสวนมะม่วง ป้าสมใจยืนนิ่งอยู่นานน้ำตาคลอเบ้าแต่ครั้งนี้เธอยิ้ม ลูกกลับมาดูแม่ใช่ไหม ในเช้าวันต่อมามีสายข่าวรายงานเข้ามาที่สถานีตำรวจใกล้จังหวัดชายแดนว่ามีชายคนหนึ่งถูกจับกุมฐานปลอมแปลงเอกสารและพยายามหนีเข้าเขตประเทศเพื่อนบ้าน และเมื่อภาพถ่ายผู้ต้องสงสัยถูกส่งมายังสถานีตำรวจในพื้นที่ ใช่เขาคืออดีตสามีของป้าสมใจ สารวัตรบุญเลิศเดินทางไปด้วยตัวเองเพื่อยืนยันตัวและพาชายคนนั้นกลับมาสอบสวนในการสอบสวนที่เงียบงันชายคนนั้นปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาแต่เมื่อเขาถูกถามถึงต้นมะม่วงและตุ๊กตาน้องแป้ง มือของเขาเริ่มสั่นปากกระตุกเหงื่อไหลซึมทั้งที่แอร์เย็นเฉียบ ไม่มีใครรู้ว่าฉันฝังไว้ที่นั่นเขาหลุดปากออกมาเบา หาหะ และเขาก็หยุดดวงตาเบิกกว้างราวกับรู้ตัวว่าพลาด นั่นคือคำรับสารภาพโดยไม่ตั้งใจและมันถูกบันทึกไว้ทั้งหมด หลังจากนั้นเขาถูกตั้งข้อหาฆาตกรรมโดยเจตนาลักพาตัวและซ่อนเร้นศพความยุติธรรมที่รอคอยมานานกว่า10 ปีกำลังจะมาถึง ข่าวการจับกุมถูกกระจายไปทั่วประเทศมีคนหลั่งไหลมาเยี่ยมป้าสมใจบางคนมาเพียงเพื่อกราบหลุมของใจดีบางคนก็เอาของเล่นเด็กมาแขวนไว้ที่ต้นมะม่วงเผื่อว่าวิญญาณน้อยๆจะได้มีของเล่นเล่นในโลกหน้า และในคืนหนึ่งคืนที่ดาวเต็มฟ้าและลมสงบกว่าทุกคืนที่ผ่านมา ป้าสมใจนั่งอยู่บนชานบ้านถือภาพถ่ายใบหนึ่งไว้แน่นในมือเป็นภาพที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อนจู่ๆก็ถูกส่งมาทางไปรษณีย์โดยไม่มีชื่อผู้ส่ง ในภาพ เด็กหญิงคนหนึ่งยิ้มกว้างกอดสุนัขตัวหนึ่งไว้แน่น นั่นคือแป้งกับใจดี ภาพนั้นไม่เคยถูกถ่ายโดยเธอ ไม่เคยถูกเผยแพร่ที่ไหน และที่น่าแปลกที่สุดคือ ในภาพมีต้นมะม่วงอยู่ด้านหลัง แต่ในภาพนั้นต้นไม้เต็มไปด้วยแสงเรืองรองราวกับมีบางอย่างเหนือธรรมชาติกำลังคอยเฝ้ามองอยู่ป้าสมใจจ้องมองภาพนั้นเนิ่นนานราวกับโลกทั้งใบหยุดนิ่งมือเธอสั่นเล็กน้อยไม่ใช่เพราะกลัวแต่เป็นเพราะหัวใจที่เต้นแรงอย่างประหลาดมีบางอย่างในภาพนั้นทำให้เธอรู้สึกอบอุ่นปลอดภัยราวกับว่าทั้งแป้งและใจดียังอยู่กับเธอ เธอหันมองไปทางต้นมะม่วง เงาของต้นไม้ยามค่ำคืนทอดยาวลงบนดินชื้นมีแสงจันทร์ส่องลอดผ่านใบไม้เป็นลำแสงบางๆตรงจุดที่เธอเคยฝังตุ๊กตาเก่าไว้และตรงนั้นเองเธอเห็นบางสิ่ง เงาของเด็กผู้หญิงกับเงาของสุนัข ทั้งสองยืนเคียงกันโดยไม่มีเสียงใดๆรบกวนบรรยากาศเงียบจนได้ยินเสียงลมหายใจของเธอเอง เงานั้นค่อยๆหันมาทางเธอแม้จะเป็นแค่เงาแต่เธอกลับรู้ได้ทันทีว่า นั่นคือแป้งกับใจดี เธอไม่แม้แต่จะกระพริบตากลัวว่าภาพตรงหน้าจะหายไปเธอค่อยๆยื่นมือออกไปทางเงานั้น แล้วลมเย็นๆก็พัดผ่านตัวเธอเบาๆเหมือนมือเล็กๆมากุมมือของเธอไว้ ป้าสมใจหลับตาน้ำตาไหลเงียบๆอย่างสงบ คืนนั้นเธอนอนหลับโดยไม่ฝันร้ายไม่สะดุ้งไม่รู้สึกเหงาอีกต่อไป เพราะเธอรู้แล้วว่าพวกเขายังอยู่ วันต่อมาป้าสมใจเริ่มทำบางสิ่งที่เธอไม่เคยคิดจะทำมาก่อน เธอเปิดประตูบ้านกว้างขึ้นจัดบ้านให้สว่างขึ้นและที่สำคัญ เธอเริ่มรับเลี้ยงสุนัขจรจัดตัวแรก มันตัวเล็กมีขนสีขาวปนน้ำตาลแววตามีแววซุกซนแต่น่าเอ็นดูมันมาหยุดอยู่ตรงหน้าบ้านเธอในเช้าวันหนึ่ง โดยไม่มีใครรู้ว่ามันมาจากไหนมันมองหน้าเธออยู่นานก่อนจะค่อยๆเดินเข้ามาแล้วนั่งลงตรงหน้ารูปถ่าย ใจดีที่แขวนอยู่บนผนัง ป้าสมใจยิ้ม ใจดีส่งมาให้แม่เลี้ยงใช่ไหมลูก เธอตั้งชื่อมันว่าโชคดี หลังจากนั้นหมู่บ้านเล็กๆก็เริ่มเปลี่ยนไปผู้คนเริ่มพูดถึงสัญชาตญาณของหมาด้วยความเคารพเด็กๆถูกสอนให้รักและเมตตาสัตว์มากขึ้นโรงเรียนประถมในพื้นที่ยังตั้งชื่ออาคารเรียนใหม่ว่าอาคารใจดีเพื่อระลึกถึงสุนัขผู้กล้าหาญ แต่เรื่องราวยังไม่จบเพียงเท่านั้น1 สัปดาห์หลังจากจับกุมอดีตสามีของป้าสมใจมีจดหมายลับฉบับหนึ่งถูกส่งไปยังสถานีตำรวจในพื้นที่เขียนด้วยลายมือแปลกตาไม่มีชื่อผู้ส่งและไม่มีที่อยู่ตอบกลับ ในจดหมายเขียนว่า ยังมีอีกศพใต้ต้นลำไยข้างวัดร้างท้ายหมู่บ้าน สารวัตรบุญเลิศอ่านจบและเงยหน้าขึ้นทันที ใครส่งกันแน่แล้วทำไมต้องส่งให้ตอนนี้ ทุกอย่างกำลังจะเริ่มต้นใหม่ เช้าวันรุ่งขึ้นสารวัตรบุญเลิศนำกำลังเจ้าหน้าที่ไปยังวัดร้างท้ายหมู่บ้านทันทีพื้นที่แห่งนั้นถูกปล่อยรกร้างมานานหลายปีวัชพืชขึ้นสูงปกคลุมทุกตารางนิ้วต้นลำไยที่ถูกกล่าวถึงในจดหมายนั้นยืนโดดเดี่ยวอยู่ตรงมุมสุดของลานวัดใบของมันเหี่ยวเฉารากแผ่กว้างราวกับซ่อนบางสิ่งไว้ใต้พื้นดิน ขุดตรงนี้สารวัตรสั่งด้วยน้ำเสียงหนักแน่น เสียงจอบเสียงเสียมเริ่มดังขึ้นเวลาผ่านไปไม่ถึง20 นาทีทุกคนก็หยุดขุดแทบพร้อมกันโดยไม่ได้นัดหมาย สิ่งที่ถูกพบคือเสื้อผ้าเด็กขาดรุ่งริ่งเปื้อนดินและกระดูกมนุษย์ขนาดเล็กถูกฝังลึกเพียงไม่ถึง1 เมตร ไม่มีใครพูดอะไรทุกคนยืนเงียบงัน หนึ่งในเจ้าหน้าที่เอ่ยขึ้นเบาๆนี่มันเรื่องเดียวกับของป้าสมใจหรือเปล่า สารวัตรบุญเลิศไม่ตอบเขาเพียงแค่ก้มลงไปมองสิ่งที่ขุดพบและหันไปมองต้นลำไย ถ้ามีศพเด็กก็ต้องมีเรื่องเลวร้ายเกิดขึ้นก่อนหน้านั้น เขาสั่งปิดพื้นที่ทันทีและนำหลักฐานกลับไปตรวจสอบที่สถานีพร้อมรายงานถึงหน่วยงานกลาง แต่สิ่งที่ไม่มีใครรู้คือ ในคืนเดียวกันนั้นเองขณะที่ป้าสมใจนั่งลูบหัวเจ้าโชคดีอยู่หน้าบ้านท้องฟ้ากลับมืดมิดกว่าทุกคืนก่อนไม่มีดวงดาวไม่มีแม้แต่เสียงลมทุกอย่างเงียบงันจนผิดสังเกต แล้วอยู่ๆเจ้าโชคดีก็ลุกขึ้นยืนตรงมองไปยังทิศของวัดร้างหูตั้งขนลุกชัน เป็นอะไรลูกป้าสมใจถาม แต่มันไม่ตอบแน่นอนมันเป็นแค่สุนัข แต่มันเห่าขึ้นมาหนึ่งครั้งแล้ววิ่งออกจากบ้านทันที ป้าสมใจคว้าไฟฉายวิ่งตามไปโดยไม่ลังเล มันวิ่งตรงไปยังวัดร้าง ที่หน้าต้นลำไยเจ้าโชคดีหยุดยืนครู่หนึ่งแล้วหันมามองป้าสมใจ ในแสงไฟฉายที่ส่องลอดผ่านเศษใบไม้แห้งๆป้าสมใจเห็นบางอย่าง เด็กผู้หญิงคนหนึ่งกำลังนั่งกอดเข่าร้องไห้อยู่ใต้ต้นไม้ เธอใส่เสื้อสีซีดตัวเล็ก ผมยาวปิดหน้าร่างกายโปร่งบางจนดูเกือบจะโปร่งแสง ป้าสมใจหยุดชะงักมือสั่นน้ำตาเอ่อขึ้นโดยไม่รู้ตัว ลูกใช่ไหม เสียงเธอเบาแทบไม่เป็นคำ เด็กหญิงค่อยๆเงยหน้าขึ้น ใบหน้าที่เปื้อนน้ำตาใบหน้าที่ป้าสมใจไม่เคยเห็นมาก่อนแต่กลับรู้สึกคุ้นเคยอย่างแปลกประหลาด ช่วยหนูด้วย เสียงของเธอเบาราวลมหายใจ และเธอก็ชี้ไปยังโบสถ์ร้างด้านหลังวัด เขาอยู่ในนั้น เขาทำกับหนูและกับเด็กอีกหลายคน ป้าสมใจยืนนิ่งหัวใจเต้นแรงเจ้าโชคดีครางต่ำๆเหมือนกำลังเตือนว่าอย่าเข้าไป แต่เธอก็เดินเข้าไป ประตูโบสถ์ร้างเปิดเองโดยไม่ต้องผลักกลิ่นอับชื้นคละคลุ้งเศษกระจกสีแตกกระจายบนพื้นและที่ผนังมีรอยขูดเขียนเต็มไปหมด เธอฉายไฟไปรอบๆจนกระทั่งหยุดตรงมุมหนึ่ง มีชื่อเด็กหลายชื่อเขียนอยู่บนผนังและทุกชื่อมีคราบน้ำตาแห้งติดอยู่ใต้ตัวอักษร และที่กลางห้องโถงมีตู้ไม้โบราณขนาดใหญ่ปิดสนิท เสียงเด็กหญิงกระซิบขึ้นมาในหัวของเธอ เปิดมันแล้วคุณจะรู้ว่าใครคือปีศาจที่แท้จริง ป้าสมใจยืนอยู่ตรงหน้าตู้ไม้โบราณนั้น หัวใจของเธอเต้นรัวเหมือนกลองศึกมือที่ถือไฟฉายเริ่มสั่นน้อยๆ แต่เธอก็ไม่หันหลังกลับไม่แม้แต่จะก้าวถอยเธอค่อยๆเอื้อมมือไปแตะที่บานตู้ซึ่งเย็นเยียบจนรู้สึกได้ผ่านปลายนิ้ว ถ้าฉันเปิดมัน เธอพึมพำเบาๆฉันจะเจออะไร เจ้าโชคดีเห่าขึ้นเบาๆหนึ่งครั้งก่อนเดินมาหยุดข้างเธอ ป้าสมใจตัดสินใจ เธอค่อยๆเปิดบานตู้ เสียงบานตู้เก่าที่ฝืดสนิมส่งเสียงกรีดลั่นไปทั้งโบสถ์ กลิ่นเหม็นสาบผสมกลิ่นเลือดเก่าๆตีขึ้นมาอย่างรุนแรงจนเธอเกือบสำลัก และสิ่งที่อยู่ในนั้นก็ทำให้เธอแทบยืนไม่ไหว ศพเด็กหลายร่างถูกอัดแน่นอยู่ในตู้ทั้งหมดอยู่ในสภาพเน่าเปื่อยบางร่างยังมีเสื้อผ้านักเรียนบางร่างถูกพันด้วยผ้าห่มเก่าๆที่มีชื่อปักไว้ด้วยด้ายแดง ชื่อเดียวกันหลายชื่อซ้ำๆ หมอพิชัย ป้าสมใจหายใจไม่ออกเธอแทบล้มลงเจ้าโชคดีเข้ามาดุนขาเธอเบาๆเพื่อให้เธอได้สติกลับมา เธอมองไปที่ผนังอีกครั้งแล้วก็เห็นบางอย่างที่เธอมองข้ามไปก่อนหน้านี้ รูปถ่ายเก่าๆถูกติดไว้เหนือรอยขีดเขียนเหล่านั้นเป็นรูปชายสูงวัยในชุดกาวสีขาวยืนถ่ายรูปคู่กับนักเรียนและพระในวัดใบหน้าของเขาคือ หมอพิชัยอดีตผู้อำนวยการโรงพยาบาลในหมู่บ้าน เขาเคยช่วยชีวิตคนมากมายเขาเคยเป็นคนที่ทุกคนเคารพรัก แต่เบื้องหลัง เขาเป็นปีศาจ ป้าสมใจเริ่มเข้าใจแล้วว่าเด็กหญิงที่มาหาเธอไม่ได้มาเพื่อขอความช่วยเหลือแค่ตัวเอง เธอมาบอกความจริงทั้งหมดที่ถูกซ่อนมาเป็น10 ปี เสียงหนึ่งดังขึ้นข้างหลังเธอทันที รู้แล้วก็อย่าคิดหนีไปไหนเลยนะ ป้าสมใจหันขวับกลับไปไฟฉายในมือส่องตรงไปที่เงาหนึ่งที่ยืนอยู่หน้าประตูโบสถ์ เงานั้นสูงใหญ่ใส่เสื้อกาวเปื้อนฝุ่นเก่าหน้าตาซีดเผือดดวงตาไร้แวว หมอพิชัย คุณตายไปแล้วป้าสมใจพึมพำ เขายิ้มรอยยิ้มที่ไม่ใช่ของมนุษย์ ฉันไม่เคยไปไหนพวกเขาอยู่กับฉันที่นี่และคุณก็จะอยู่ด้วย เจ้าโชคดีเริ่มคำรามเสียงต่ำก้าวออกมายืนขวางหน้าป้าสมใจอย่างกล้าหาญ แต่ทันใดนั้นแสงไฟฉายก็ดับลง ทุกอย่างมืดสนิท ได้ยินเพียงเสียงหัวเราะเบาๆที่ดังก้องไปทั่วโบสถ์ จะไม่มีใครได้ออกไปจากที่นี่อีกแล้ว เสียงหัวเราะนั้นดังชัดเจนขึ้นเรื่อยๆมันไม่ใช่แค่เสียงของชายคนเดียวอีกต่อไป มันกลายเป็นเสียงหัวเราะของเด็กหลายคนซ้อนทับกันเหมือนคลื่นซัดเข้าหากันไม่หยุด ป้าสมใจยืนนิ่งใจเต้นแรงจนแทบระเบิดมือกำไฟฉายที่ดับไปแน่นจนรู้สึกเจ็บเจ้าโชคดีคำรามหนักขึ้นมันหันซ้ายหันขวาเหมือนกำลังพยายามมองหาอะไรบางอย่างในความมืด ทันใดนั้น แสงไฟฉายติดขึ้นเองอีกครั้ง แต่สิ่งที่ส่องให้เห็นในแสงนั้นทำให้ป้าสมใจแทบหยุดหายใจ ศพเด็กที่อยู่ในตู้ตอนนี้ยืนเรียงแถวอยู่ตรงหน้าเธอทุกคนลืมตาดวงตาขาวโพลนไร้ลูกตาพวกเขามองเธอเหมือนกำลังรอคำสั่งบางอย่าง เลือดไหลออกจากปากบางร่างมีป้ายชื่อคล้องคอไว้บางร่างถือของเล่นเก่าๆในมือทุกคนเงียบสนิทยืนนิ่ง แต่หนึ่งในนั้นคือเด็กหญิงที่เธอเห็นใต้ต้นลำไย เด็กหญิงก้าวออกมามือเย็นเฉียบของเธอจับมือป้าสมใจไว้แน่น เขาไม่ใช่แค่ผีเขาเป็นมากกว่านั้น ป้าสมใจน้ำตาร่วงโดยไม่รู้ตัว แล้วจะทำยังไงลูกแม่จะช่วยยังไง เด็กหญิงชี้ไปที่กลางห้อง ที่พื้นมีวงเวทแปลกประหลาดถูกขีดไว้ด้วยเลือดแห้ง หาหะ ตรงกลางวงเวทนั้นมีกล่องไม้เก่าใบหนึ่งขนาดเท่ากล่องจดหมายมีตราประทับโบราณที่ดูคล้ายยันต์ ในนั้นมีของของพวกเราและวิญญาณของเขาก็ผูกไว้กับมัน ป้าสมใจลังเลเพียงครู่เดียวเธอก้าวเข้าไปในวงเวทนั้นทันที เมื่อเท้าเหยียบลงตรงขอบวงเวทอากาศรอบตัวก็เปลี่ยนไปทันทีเหมือนถูกบีบอัดจนหายใจไม่ออกไฟฉายกระพริบไม่หยุดเสียงหัวเราะเปลี่ยนเป็นเสียงกรีดร้องแหลมสูง จนแก้วหูแทบแตก เจ้าโชคดีเห่าลั่นวิ่งวนรอบวงเวท มือของป้าสมใจเอื้อมไปแตะกล่องไม้นั้นแต่ก่อนที่เธอจะเปิดได้ หมอพิชัยปรากฏตัวอีกครั้ง เขายื่นมือยาวเฟื้อยออกมาคว้าข้อมือเธอไว้แน่นดวงตาแดงฉานเปล่งแสงจ้า อย่าแตะมันนั่นเป็นของฉัน ป้าสมใจสะบัดมือออกด้วยแรงทั้งหมดที่เธอมีพร้อมทั้งตะโกนสุดเสียง ของพวกเขาไม่ใช่ของแก แล้วเธอก็เปิดกล่องไม้นั้น แสงสว่างจ้าแผ่กระจายไปทั่วทั้งโบสถ์ราวกับฟ้าผ่ากลางห้องทุกอย่างสั่นสะเทือนจนพื้นแทบแตกแสงนั้นส่องทะลุไปถึงเพดานที่ร่วงผุพังทะลุขึ้นไปถึงท้องฟ้า เสียงกรีดร้องของหมอพิชัยดังสุดชีวิตก่อนร่างของเขาจะสลายกลายเป็นเถ้าถ่านหายไปกับสายลม วงเวทหายไปเด็กๆทุกคนเริ่มยิ้มดวงตาค่อยๆกลับมาเป็นปกติ เด็กหญิงคนนั้นหันมาหาป้าสมใจยิ้มทั้งน้ำตา ขอบคุณนะคะแม่ และพวกเขาก็หายไปเหมือนละอองแสงที่ลอยขึ้นฟ้า โบสถ์กลับมาเงียบอีกครั้ง เจ้าโชคดีเดินมาเลียมือป้าสมใจเธอนั่งลงน้ำตาไหลเงียบ หาหะ ตอนนี้บ้านหลังเล็กของเธอไม่ได้มีแค่หัวใจสองดวงอีกต่อไป มันมีอีกหลายหัวใจที่ยังคงอยู่กับเธอเสมอรุ่งเช้าในวันถัดมาแสงแดดอ่อนๆสาดเข้ามาทางหน้าต่างบ้านหลังเล็กของป้าสมใจความเงียบสงบกลับคืนมาอีกครั้งเสียงนกร้องเสียงลมพัดใบไม้และกลิ่นดินหลังฝนตกเมื่อคืนทุกอย่างเหมือนจะกลับสู่ปกติ แต่สำหรับป้าสมใจไม่มีอะไรเหมือนเดิมอีกต่อไป เธอนั่งอยู่หน้าระเบียงบ้านมีเจ้าโชคดีนอนตะแคงอยู่ข้างๆท่าทางสงบแต่ตื่นตัวเหมือนคอยฟังบางสิ่งบางอย่างอยู่ตลอดเวลาป้าสมใจยกแก้วกาแฟขึ้นจิบเบาๆแต่สายตาเธอกลับเหม่อมองไปที่ท้องฟ้าแววตานั้นไม่ได้เต็มไปด้วยความหวาดกลัวอีกแล้ว มันคือแววตาของคนที่เคยผ่านความมืดมนที่สุดมาแล้วและยังยืนหยัดอยู่ได้ ในคืนที่ผ่านมานั้นหลังจากที่วิญญาณเด็กๆสลายหายไปเพราะหมอพิชัยป้าสมใจก็รู้สึกถึงพลังงานบางอย่างเปลี่ยนไปในบ้านของเธอเบากว่าเดิมอบอุ่นกว่าเดิมราวกับบ้านหลังนี้ได้รับการชำระล้าง เธอกลับมาที่นี่ตอนฟ้าสางด้วยความเหนื่อยล้าแต่เบาสบายในหัวใจ อย่างไรก็ตามมีบางอย่างที่เธอไม่สามารถลืมได้ กล่องไม้ใบนั้นเธอยังคงเก็บมันไว้ แม้มันจะว่างเปล่าแล้วแต่เธอก็สัมผัสได้ถึงไออุ่นบางอย่างเวลาถือมันไว้ในมือ และทุกคืนตั้งแต่คืนนั้นเป็นต้นมา เธอมักได้ยินเสียงฝีเท้าเล็กๆวิ่งอยู่ในบ้าน ได้ยินเสียงหัวเราะเบาๆราวกับเด็กเล่นซ่อนหา บางครั้งเธอก็เห็นตุ๊กตาผ้าเก่าที่เคยเก็บไว้บนหิ้งเปลี่ยนตำแหน่งไปเอง เธอไม่กลัวอีกแล้ว เพราะเธอรู้พวกเขาอยู่ที่นี่ไม่ใช่เพื่อหลอกหลอน แต่เพื่อปกป้อง และทุกครั้งที่เธอหลับตาเจ้าโชคดีก็จะกระโดดขึ้นมานอนข้างๆเหมือนเดิม แต่นั่นยังไม่ใช่จุดจบของเรื่องทั้งหมด เพราะไม่กี่วันถัดมาป้าสมใจได้รับโทรศัพท์จากพระลูกวัดองค์หนึ่ง โยมป้าโบสถ์หลังนั้นมีคนมาทำพิธีรื้อถอนเมื่อคืนแล้วใต้พื้นโบสถ์เจออะไรบางอย่าง หัวใจป้าสมใจเต้นแรงขึ้นมาอีกครั้ง เจออะไรเหรอหลวงพ่อ เจอกระดูกมนุษย์นับสิบกับสมุดบันทึกเล่มหนึ่งที่เขียนด้วยลายมือหมอพิชัย ป้าสมใจยืนนิ่งมือกำโทรศัพท์แน่น เธอรู้ความจริงเพิ่งเริ่มเผยออกมาเท่านั้น และเมื่อเธอได้เห็นสมุดเล่มนั้นเธอจะต้องตัดสินใจบางอย่าง บางอย่างที่จะเปลี่ยนชีวิตเธออีกครั้ง เพราะในหน้าสุดท้ายของบันทึกนั้น เขียนไว้ว่า ฉันยังไม่จบ ป้าสมใจรู้สึกเหมือนหัวใจจะหยุดเต้นไปในทันทีที่ได้ยินคำพูดจากหลวงพ่อสมุดบันทึกเล่มนั้นมีข้อความที่ยังคงสะท้อนอยู่ในหัวของเธอไม่มีคำอธิบายใดที่จะทำให้เธอรู้สึกสงบลงด้วยความสงสัยและความกลัวเข้าครอบงำเธออีกครั้ง หลังจากวางโทรศัพท์ลงป้าสมใจไม่รอเธอเดินไปที่หิ้งเก่าที่มักจะเก็บสมุดบันทึกหรือของที่มีค่าไว้เสียงฝีเท้าของเจ้าโชคดีดังตามหลังเธอทุกก้าวแม้ว่าจะไม่มีสิ่งใดคุกคามแต่เธอก็รู้สึกถึงความตึงเครียดในอากาศ เมื่อป้าสมใจหยิบสมุดบันทึกของหมอพิชัยออกจากกล่องไม้ด้วยความรู้สึกแปลกๆก็เข้ามาทันที มันเย็นชาเหมือนกับสิ่งที่เคยเกิดขึ้นในคืนที่โบสถ์นั้นปกสมุดปิดสนิทท่ามกลางแสงไฟจากตะเกียงที่ส่องอยู่ในห้องเธอ มันทำให้เธอรู้สึกถึงสิ่งที่ยิ่งใหญ่และลึกลับที่ยังคงหลงเหลือในตัวมัน เธอลืมสมุดบันทึกออกทีละหน้าหน้าหนึ่งแล้วหน้าหนึ่งเรียงร้อยไปจนถึงหน้าสุดท้ายที่เขียนว่า ฉันยังไม่จบ คำสั้นๆที่กระทบใจอย่างแรง ป้าสมใจไม่กล้าปิดสมุดบันทึกจึงค่อยๆพลิกหน้าสุดท้ายอีกครั้งแล้วพบว่ามีแผนที่ขนาดเล็กซ่อนอยู่ในหน้าเพียงแผ่นเดียว แผนที่นี้เป็นแผนที่ของหมู่บ้านเธอมองไปที่จุดที่ถูกวงไว้มันคือจุดที่ห่างจากบ้านของเธอไม่มาก และเหนือจุดนั้นมีข้อความสั้นๆเขียนไว้อย่างชัดเจนว่า ศูนย์กลางแห่งความมืด ป้าสมใจรู้สึกได้ถึงความมืดมิดที่กำลังขยายตัวขึ้นเรื่อยๆทั่วทั้งหมู่บ้านและโลกใบนี้ ศูนย์กลางแห่งความมืดคืออะไรมันคือที่ไหนทำไมหมอพิชัยต้องทิ้งคำนี้ไว้ให้เธอ เธอไม่อาจนิ่งเฉยได้อีกแล้ว ในช่วงเวลาที่เธอเคยรู้สึกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในบ้านหลังเล็กของเธอนั้นจบลงแล้วทุกอย่างกำลังจะเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง เจ้าโชคดีหันไปมองเธอเหมือนกำลังเตือนอะไรบางอย่าง ต้องไปตามหาความจริงป้าสมใจพูดกับตัวเอง เธอเตรียมตัวจะเดินออกจากบ้านเธอรู้ดีว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในเส้นทางข้างหน้าเธอไม่อาจยอมแพ้ และเธอก็เดินไปพร้อมกับเจ้าโชคดีที่ไม่มีวันทิ้งเธอไปไหน ในท้องฟ้าสีหม่นของเช้าวันนั้นหมู่บ้านแห่งนี้ก็ยังคงเงียบสงบทว่าเบื้องล่างนั้นท้องฟ้าไม่เคยเงียบสนิท เพราะศูนย์กลางแห่งความมืดยังคงรอให้ใครสักคนค้นพบมัน และป้าสมใจกำลังจะเป็นคนคนนั้นป้าสมใจเดินออกจากบ้านอย่างมั่นใจท่ามกลางสายลมที่พัดผ่านไปเย็นๆราวกับว่าธรรมชาติเองก็รับรู้ถึงสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นเธอไม่ลังเลที่จะมุ่งหน้าไปยังจุดที่แผนที่แสดงไว้หมู่บ้านที่เคยสงบเรียบร้อยกลับมีความรู้สึกแปลกๆก่อตัวขึ้นในอากาศทุกย่างก้าวที่เธอเดินไปข้างหน้าความรู้สึกของการเผชิญหน้ากับบางสิ่งบางอย่างที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ก็ยิ่งชัดเจนขึ้น เจ้าโชคดีเดินข้างๆมันเห่าดังเป็นระยะๆเหมือนกับจะเตือนป้าสมใจให้ระวังแต่ป้าสมใจไม่หยุดเดินไปอย่างมั่นคงเป้าหมายที่เธอมีในใจคือการค้นหาความจริงเกี่ยวกับศูนย์กลางแห่งความมืดและสิ่งที่หมอพิชัยทิ้งไว้ให้ เมื่อมาถึงจุดที่แผนที่ชี้ให้เห็นป้าสมใจก็หยุดลงเธอมองไปที่บ่อน้ำเก่าที่รกร้างแห่งหนึ่งมีไม้ดอกยืนต้นสูงตระหง่านรอบๆน้ำที่ยังคงท่วมขังอยู่ในบ่อนั้นคิ้วของป้าสมใจขมวดแน่นเธอรู้สึกถึงอากาศที่หนาวเย็นผิดปกติราวกับว่าทุกสิ่งรอบตัวจะระเบิดออกมาได้ทุกเมื่อ เธอเริ่มเดินเข้าไปในบริเวณนั้นและทันใดนั้นดวงตาของเธอก็จับจ้องไปที่เศษกระดาษเก่าๆที่ลอยอยู่ในน้ำราวกับมีบางสิ่งรอให้เธอค้นพบ เมื่อเธอลงไปหยิบกระดาษแผ่นนั้นขึ้นมาดวงตาของเธอก็เห็นข้อความที่เขียนด้วยมือของหมอพิชัยอย่างชัดเจน เพื่อปลดปล่อยตัวเองจากคำสาปนี้ต้องมีการเสียสละบางอย่าง ข้อความนั้นทำให้หัวใจของป้าสมใจหยุดเต้นเธอไม่สามารถเชื่อในสิ่งที่เห็นได้ความจริงที่ถูกปิดบังมานานถูกเปิดเผยให้เธอเห็น แล้วเสียงแปลกๆก็เริ่มดังขึ้นจากด้านหลังป้าสมใจหันไปมองอย่างตกใจ ร่างของหมอพิชัยปรากฏขึ้นจากเงามืด เขามองเธอด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและดวงตาที่ไม่เคยหลับไป เธอรู้แล้วใช่ไหม เสียงของหมอพิชัยดังขึ้นแผ่วเบาราวกับว่าเขากำลังสูญเสียพลังไปทีละน้อย ป้าสมใจรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงในตัวเธอทุกสิ่งที่เคยดูเหมือนหลอกหลอน ตอนนี้กลับกลายเป็นส่วนหนึ่งของความจริงที่เธอไม่สามารถหลีกหนีได้ ทำไมต้องทำแบบนี้ ป้าสมใจถามด้วยเสียงที่สั่นเครือ หมอพิชัยยิ้มบางๆ แต่ก็เป็นรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความเศร้า เพราะฉันต้องการที่จะกลับคืนสู่สิ่งที่เคยหายไปแต่การกระทำของฉันได้ทำให้เกิดการสาปแช่งที่ไม่มีวันสิ้นสุด ป้าสมใจเริ่มเข้าใจทุกสิ่งที่หมอพิชัยทำในอดีตมีเป้าหมายเดียวคือการปลดปล่อยตัวเองจากความเจ็บปวดที่เขาสร้างขึ้นแต่เขาก็ต้องแลกมาด้วยการทำลายชีวิตของคนอื่นไม่ว่าจะเป็นเด็กๆหรือแม้กระทั่งตนเอง การเสียสละหมอพิชัยพูดต่อจะทำให้ฉันได้หลุดพ้นจากการถูกขังอยู่ในความมืดนี้แต่ฉันต้องการให้เธอเป็นคนทำให้มันสิ้นสุดฉันไม่ได้ต้องการให้เธอเป็นเหยื่อแค่ให้เธอได้เลือกเส้นทางที่ถูกต้อง ป้าสมใจยืนเงียบเธอรู้ดีว่าเธอต้องทำการตัดสินใจครั้งสุดท้าย แล้วความมืดก็เริ่มจางหายไปอย่างช้าๆเธอจะต้องเสียสละอะไรบางอย่างเพื่อปลดปล่อยทุกสิ่งจากการสาปแช่งนี้หมอพิชัยกล่าว แล้วถ้าฉันไม่เลือกล่ะป้าสมใจถามเสียงต่ำหมอพิชัยจ้องมองเธออย่างไร้คำตอบในสายตาจากนั้นร่างของเขาก็ค่อยๆจางหายไปในอากาศ ทุกสิ่งในบ่อน้ำเริ่มสงบลงเงียบสงบจนแทบจะได้ยินเสียงลมหายใจของเธอเอง ป้าสมใจยืนอยู่ตรงนั้นท่ามกลางความมืดและความเงียบที่ยังคงหลงเหลืออยู่เธอรู้ว่าเธอต้องเลือกแต่เธอก็รู้ว่าการเลือกนั้นไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด เจ้าโชคดีเดินเข้ามาใกล้เงียบๆและนั่งข้างๆเธอมาไม่เห่าไม่ทำอะไรเพียงแต่จ้องมองไปที่บ่อน้ำถ้าฉันทำทุกอย่างให้จบจะไม่มีใครต้องทนกับความเจ็บปวดนี้อีกต่อไปป้าสมใจพึมพำกับตัวเอง และแล้วเธอก็ตัดสินใจ เธอเดินไปที่กลางบ่อน้ำก่อนที่จะย่อตัวลงและจับกระดาษนั้นในมือแน่น ถ้าจะต้องมีการเสียสละฉันจะทำมันเอง ป้าสมใจหยิบกระดาษขึ้นมาแล้วเผามันให้เป็นเถ้าถ่านทันทีที่กระดาษถูกเผาไปธรรมชาติก็เริ่มเปลี่ยนแปลงแสงสว่างของดวงอาทิตย์เริ่มสาดส่องลงมาน้ำในบ่อน้ำเริ่มไหลเวียนและคืนสภาพปกติ เจ้าโชคดีเห่าเบาๆเสียงเหมือนกับการยืนยัน ป้าสมใจยิ้มเล็กน้อยรู้สึกเหมือนภารกิจของเธอได้เสร็จสิ้นลง ชีวิตของเธอจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแต่ทุกอย่างก็เริ่มสงบลง ความมืดที่เคยคุกคามได้จบสิ้น ป้าสมใจมองไปที่ท้องฟ้าและรู้ว่าเธอได้ปลดปล่อยตัวเองและทุกคนจากคำสาปนั้นได้แล้ว แล้วชีวิตของเธอก็กลับคืนสู่ความสงบและการเริ่มต้นใหม่